สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสาวๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับพี่วิวันนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามทั้งสมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกเก่านะคะ ยินดีต้อนรับสาวๆเข้าสู่ช่อง Good My Store สิบห้า นะคะ ช่องที่แบ่งปันเรื่องราวการหาแฟนหนุ่มต่างชาติ การทำงานต่างประเทศและการใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะ ในหลายคลิปในหลายประเด็นในหลายแง่มุม ที่พิมพ์นำเสนอออกไปนะคะสาวๆสนใจหัวข้อไหนก็ไปติดตามดูได้นะคะ แล้วก็สาวๆมือใหม่หัดขับทั้งหลายนะคะ ที่กำลังเข้ามาเล่นเว็บเดทออนไลน์นะคะ ก็คือแนะนำให้กด ไปด้านล่างวิดีโอนะคะ ตรงคำอธิบายพิมพ์แปะทุกอย่างที่เกี่ยวข้องแล้วก็น่าสนใจในการสมัครเว็บเดทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ลักษณะของสแกมเมอร์ การสร้างโปรไฟล์ การเลือกรูปอะไรต่างๆ แล้วก็เว็บเดทอะไรต่างๆที่พิมพ์แนะนำให้เข้าไปเล่นนะคะ แล้วสาวก็ไปติดตามดูในนั้นได้นะคะ ก็จะได้ไอเดียนะคะ คุณก็สามารถที่จะมีโปรไฟล์แบบแบบ flirt หนุ่มๆนะคะ ในหลายคลิปที่พิมพ์แนะนำออกไปนะคะ ก็คือมีเสียงคอมเมนต์จากสาวๆหลายๆคนนะคะว่าขอให้นั้นพูดช้าลง <laughs> ก็คือพิมพ์ยอมรับนะคะว่าในบางคลิปนะคะ ก็คือ พิมพ์นั้นค่อนข้างที่จะพูดเร็วมากๆ เนื่องจากว่าต้องการที่จะไม่ให้คลิปมันยาว ก็คือพยายามที่จะทำให้มันสั้นมากที่สุดเท่าที่จะสั้นได้ เพราะกลัวสาวๆจะเบื่อนะคะ ดังนั้นก็เลยคิดว่าจะต้อง break down ออกมาเป็นสอง part นะคะ เพราะว่าอันไหนที่มันอัดมากๆพิมพ์ก็จะพูดเร็ว แล้วก็คือ มันก็จะทำให้ตัวเองเหนื่อยแล้วก็ แล้วก็หายใจไม่ทันนะคะ โดยวันนี้นะคะก็คือเป็นอีกวันหนึ่งที่พิมพ์จะมาเล่าสู่กันฟังในบางเรื่องที่น่าสนใจนะคะ โดยหัวข้อที่พิมพ์จะพูดนะคะก็คือ พฤติกรรมแบบไหนนะคะ ที่ทำให้หนุ่มๆนั้นทิ้งคุณเร็วมากขึ้นก็คือวิ่งหนีออกจากชีวิตคุณมากขึ้นนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดกันโดยที่เรื่องราวที่พิมพ์จะพูดนั้นก็คือ เราสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ได้ทั้งในโลกของความเป็นจริงนะคะ ทั้งหนุ่มไทยแล้วก็หนุ่มต่างชาติ หรือว่าทั้งโลกออนไลน์หรือว่าโลกความจริงนะคะสาวๆสามารถไปประยุกต์ใช้ได้ทุกเคสทุกกรณีนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าพฤติกรรมแบบไหนที่หนุ่มๆเขาไม่ชอบนะคะ ทุกชาติทุกภาษานะคะสาวๆมีไม่แตกต่างกันนะคะ ทุกๆคนนะคะ ก็คือมีพฤติกรรมบางอย่างที่เขาก็ไม่ชอบเหมือนกันนะคะ ข้อแรกนะคะที่พิมพ์จะพูดก็คือว่า สาวๆนั้นเป็นคนที่มีทัศนคติด้านลบนะคะ ก็คือ เป็นคนมองโลกในแง่ร้ายตลอดอะไรต่างๆ หมายถึงว่ายังไงก็ในกรณีที่แบบว่าเรา คบหาหรือว่าชิดแชทกับหนุ่มๆแล้วทีนี้ก็คือบางครั้งบางคราวนะคะสาวๆเวลาที่แบบว่า หนุ่มๆนั้นคือทำตัวเลิกลักหรือว่าอะไรต่างๆ เราก็เริ่มที่จะแบบเฮ้ยเขาเป็นอะไรก็ทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรอะไรต่างๆ เราก็เริ่มที่จะแบบคิดมากคิดมายคิดแบบว่าเฮ้ยเขาอาจจะมีผู้หญิงอีกคนหรือว่าอะไรต่างๆสารพัดสารเพขึ้นมันทำให้ เรามีคำถามในใจพอเรามีคำถามในใจเกิดขึ้นกับตัวเราเราก็พยายามที่จะถามผู้ชายของเราแล้วผู้ชายของเรานะคะสาวๆบางคนนะคะเขาก็ไม่ชอบเราเป็นเราเราก็ไม่ชอบให้ใครมาถามมาจู้มาจี้มาจุกมาจิกกับเรามากเหมือนกันดังนั้นนะคะสาวๆเราต้องระมัดระวังตัวเองนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่คุณจะไปถามมีคำถามกับหนุ่มๆของคุณนะก็คือพิมพ์แนะนำให้คุณนั้นต้องมีหลักฐานหลักฐานพอตัวที่คุณจะไปจี้ไป ไปอันนี้เขาเหลือค่ะสาวๆดังนั้นนะคะการมองโลกในแง่ลบตลอดและเป็นมีอคติด้านลบกับการคบหาหรือว่าพูดคุยกันมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะสาวๆพิมพ์บอกไว้ก่อนให้ใครเขาไม่อยากคุยด้วยหรือว่า พูดคุยสนทนาหรือว่าคบหาคนที่มีทัศนคติด้านลบตลอดเวลานะคะสาวๆนี้ก็ฝากไว้นะคะ ข้อต่อมานะคะสาวๆก็คือเป็นคนที่แบบ จะตัวเล็กตัวน้อยจุกจิกแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบคิดชอบวิเคราะห์ชอบแบบว่าสารพัดสารเพนะคะเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรต่างๆนะคะผู้ชายทำอะไรเล็กๆน้อยๆคือผู้ชายเขาจะไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดมากแต่ทางตรงกันข้ามผู้หญิง ผู้หญิงเราจะมองเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรต่างๆกินเล็กกินน้อยอะไรต่างๆเราจะดูหมดอะไรต่างๆว่าเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าผู้ชายมีผู้หญิงอีกคนหรือเปล่าคือ เราเริ่มที่จะเยอะกับผู้ชาย เริ่มที่จะแบบเข้าไปถามคำถามเริ่มเข้าไปจี้เขาอะไรต่างๆในหลายๆคนนะคะความสัมพันธ์พังเลยนะคะสาวๆพิมพ์บอกก่อนยิ่งต่างชาตินะคะสาวๆต้องระมัดระวังนะคะการหวงพื้นที่ส่วนบุคคลของเขานี่ค่อนข้างที่จะมากกว่าคนไทยค่อนข้างที่จะมากกว่าหนุ่มไทยการที่คุณจะไป ไปวิไปแบบเล็กๆน้อยๆเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรของเขามากอย่างเช่นกรณีไป เช็คโทรศัพท์ไปเช็คมือถือไป ทำอะไรสารพัดสารเพที่จะทำให้คุณนั้น เจอได้ว่าผู้ชายนั้นคุยกับผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่าไปสืบทำตัวเป็นนักสืบทำอะไรต่างๆพี่บอกเลยนะคะว่ามันไม่ work คนที่จะเป็นมีพฤติกรรมแบบนี้นะคะหนึ่งมันต้องดูที่ตัวเราความผิดปกติเป็นที่ตัวเราหรือเปล่าหากเราไม่รู้สึกไม่มั่นใจในความสัมพันธ์เราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย ผู้ชายจะทิ้งเราอะไรต่างๆนะคะสาวๆพิมพ์บอกสาวๆนะคะว่าทุกคนนั้นมีคุณค่าในตัวเองนะคะมีคุณค่าในตัวเองคุณไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปตามจี้จามจุกจามจิกผู้ชายขนาดนั้นหากคุณรู้สึกว่าไม่ happy กับการกระทำของเขาเขาเราคบหาเขาแล้วเราไม่ happy สาวๆ คุณเลือกเองได้ชีวิตคุณคุณเลือกเองได้ค่ะคุณไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปให้ตัวเองทุกข์ใจต้องแบบว่าไปคอยสืบคอยตามคอยจุกคอยจิกอะไรอย่างเงี้ยคือพิมพ์ไม่แนะนำนะคะสาวๆหากคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยอะไรต่างๆแล้วทีนี้คุณก็ ควรที่จะหยุดหากมันเป็นเรื่องที่ผู้ชายหากเป็นเพราะผู้ชายทำให้คุณเป็นแบบนี้คุณก็ต้องมาคิดแล้วล่ะค่ะว่าผู้ชายคนนั้นเป็นยังไง ดังนั้นนะคะสาวๆเรื่องสำคัญมากๆนะคะที่คุณนั้นจะต้องต้องไม่เป็นคนประเภทนี้นะคะเป็นพวกที่แบบชอบเก็บ จับจุดเรื่องเล็กๆน้อยๆจู้จี้จุกจิกอะไรต่างๆข้อต่อมานะคะสาวๆการเป็นคนขี้หึง การเป็นคนขี้หึงนั้นมันเป็นเรื่องดีนะคะสาวๆพิมพ์บอกก่อนว่ามันก็เป็นเรื่องดีหากมันหึงแบบพอควร พอเหมาะพอควรนะคะสาวๆแต่หากคุณหึงมากผู้ชายก็ทิ้งคุณค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะสาวๆในโลกตะวันตกหรือว่าอะไรต่างๆการหึงหวงนั้นคือเป็นอะไรที่แบบ มันเยอะนะคะ โดยเฉพาะแบบว่าเราไม่ให้เขาคุยกับใครเขาไปคุยกับใครนี่เราเริ่มคิดมากแล้วว่าเฮ้ยเขาจะมีผู้หญิงอีกคนเขาจะทิ้งเราอะไรต่างๆคือสาวๆอย่างที่พิมพ์บอกนะคะ ให้คุณดูคุณเช็คผู้ชายของคุณ การหึงหวงแต่พอดีพองามมันดูแบบว่าเออเรามีความรักเรามีรักต่อเขาเราถึงหึงหวงแต่หากอะไรที่มันมากเกินไป มันมากเกินขอบเขต ผู้ชายเขาก็ไม่ชอบนะคะ อันนี้พิมพ์บอกสาวๆไว้นะคะ ยิ่งวัฒนธรรมตะวันตกนะคะ เรื่องนี้ค่อนข้างจะซีเรียสมากพอสมควรนะคะ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะคะ ก็ขอแรงกายแรงกายแรงกายแรงใจสาวช่วยกด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันในคลิปต่อไปหากสาวๆมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะ เราจะมาต่อเนื่องกันกับคลิปนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือประมาณเจ็ดนาทีแล้ว เราจะมี part สองตอนต่อไปนะคะสาวๆมาติดตามกันได้นะคะ มาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ